ญ สัตว์ทั้งหลาย จงพ้นทุกข์ ประสบสุขเกษมสันต์ ทุกชีวิต มีจิตมั่น เมตตากัน นิรันดร์กาล บุญใดข้าได้ทำ โปรดช่วยนำแผ่ไพศาล พ่อแม่ และวงศ์วาน ครูอาจารย์ สำราญใจ หมู่สัตว์ทั้งใหญ่น้อย โปรดได้คอยรับบุญไว้ พ้นโศกหาโรคภัย สุขสมใจทุกท่านเทอญ